สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ บริเวณที่ ประชาชนร้องเรียนไปว่ามีการยืน ดักตรวจฉี่อยู่ หลัง เป็นทางลัด ทางลัดของเคหะบางพลีแล้วกันเนาะ บริเวณนี้ประชาชนร้องเรียนไปหลายครั้งแต่ไม่มีใครกล้าส่งคลิปวิดีโอไปให้เลย แต่เมื่อวานมีน้อง เอฟ ซี คนนึงนะครับส่งภาพไปให้ดู ว่าบริเวณ บริเวณที่ผมอยู่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะ อ่ะ
สนุกอยู่ฝั่งนี้อยู่ตรงนี้
ภาพให้ดู อืม อันนี้นะครับ อันนี้เป็นประตูทางลัดที่จะเข้าเคหะบางพลีนะครับเนี่ย อันนี้เป็นทาง
ทางที่
ที่น้องเขาไลฟ์สดให้ดูเมื่อวานก็คือจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมายืนดักอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่คือบริเวณทางลัด ที่จะออกสู่ประตูด้านหลัง ประตูด้านหลังนี้เป็นประตูพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ ที่ส่วนบุคคล
จะรับตรง
จะให้เฉพาะมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านนะครับ แล้วก็เป็นทำเลที่เหมาะมาก ในการที่ จะมายืนตรวจฉี่ประชาชนเห็นไหมครับ พอเลี้ยวเข้ามาปุ๊บนี่เขาก็จะมายืนดักตรวจฉี่กันบริเวณนี้ นะครับ ที่ที่น้อง น้อง เอฟ ซี ส่งข้อมูลไปให้ เมื่อวานก่อน ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเคหะบางพลี เคหะบางพลี พอเลี้ยวเข้ามาปุ๊บเนี่ยไม่ถึงยี่สิบเมตรได้ซ้ำไปนะครับ พอเลี้ยวเข้ามาปุ๊บเนี่ย หมวกทองสภ.บางเสาธง ก็จะมายืนดักตรงนี้ ยืนดักเพื่อตรวจฉี่ประชาชนนะ ย้ำนะครับว่ายืนดักเพื่อตรวจฉี่ประชาชน เพราะคนที่สัญจรผ่านไปมาตรง ตรงบริเวณนี้เขาจะรู้กันดีนะครับ เมื่อก่อนนี้บ่อยมาก เมื่อก่อนนี้บ่อย บ่อยถึงขนาดเกือบทุกวันเมื่อก่อนนี้นะเป็นทางลัด ลัดเข้านิคม นะครับ ตรงนี้เป็นหลัง บางพลี เขาตำรวจหมวกทองของสภ.บางเสาธง เขาจะมายืนดักนะครับ แล้วเขาก็จะเอารถจอดไว้ในนี้นี่ จอดตรงนี้และนี่นี่คือบริเวณที่เขาเรียกมาตรวจฉี่ เนี่ยครับ นะ ผมเก็บภาพให้เห็นอย่างชัดเจนเลย นี่คือบริเวณที่เขาเรียกมาตรวจฉี่นะครับ เนี่ย เขาจะยืนดักกันอยู่ตรงนี้
นี่น้องอะไรพวกนี้เออ
ครับ นี่ อ่ะให้เห็นภาพชัดๆนี่ครับ
ภาพเดียวกันที่เดียวกัน
เนี่ยบริเวณที่ตำรวจ หมวกทองสภ.บางเสาธงมายืนดัก เป็นประตูทางออกของหลังเคหะบางพลี เส้นทางนี้มันจะเชื่อมต่อไปนู่นครับ
เฮ้ย พี่นึกออกไหนอ่ะ อ๋อครับพี่นึกออก
เนี่ยมันจะเชื่อมต่อไปนิคมนู่นเห็นไหมครับ
ไอ้ไม่ใช่ โลตัสนะครับ
อ๋อออกโลตัส
ถนนบางนาตราดอ่ะ
ใช่ไม่ใช่ถนนเทพรักษ์อ่ะ
เทพรักษ์
อ๋ออันนี้เป็นเส้นทางลับใช่ไหม
เป็นรัฐรัฐออกข้างล่าง
ใช่ฮะ
อืม
โลตัสเทพารักษ์
นี่ครับ
ออกโลตัสเทพารักษ์
มอเตอร์ไซค์วิ่งได้อย่างเดียวนะครับรถยนต์วิ่งไม่ได้ เลยเหมาะมากนะครับทำเลเหมาะไหมเนี่ยเหมาะมาก ในป่าในดงเลย ต้องเรียกว่าป่านะครับเห็นไหมครับเนี่ยข้างหลังเนี่ย แล้วเขาจะมายืนดักกันตรงนี้เนี่ยบริเวณที่ยืนดัก เมื่อก่อนนี้ประชาชนร้องเรียนไปทุกวันว่ามีการมายืนดักทุกวันนะครับแล้วแต่เวลาที่เขาสะดวกนะ ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้มันมันไม่มีใครกล้าออกคำสั่งหรอกครับว่าให้มายืนดักตรวจฉี่ แบบนี้มันไม่มีหรอกนะครับ เพราะการตั้งจุดตรวจมันจะต้องมี องค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ มันจะต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ ไม่ใช่ว่าจะพากันมายืนดักเอาดักเอาแบบนี้ไม่ใช่นะครับเห็นไหม นี่แหละครับบริเวณที่เขามายืนดักนะพอรถเลี้ยวมาก็เรียกตรวจ พอรถมาก็ อ่าไอไอการตรวจเนี่ยจุดประสงค์เพื่อจะเอาคนไปตรวจฉี่นะครับจุดประสงค์หลักเลยคือเพื่อจะเอาคนไปตรวจฉี่ นะนี่ เห็นไหม ทำเลเหมาะไหมเหมาะมาก
นโยบายเลยสแกนหาสี่
เออ
โอ้มีด้วยเหรอแต่เรานโยบายนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า เอฟ ซี ท่านใดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ดูไลฟ์สดผมอยู่นะครับ ที่ดูไลฟ์สดผมอยู่แล้วพักอยู่เคหะบางพลีเนี่ยพักอยู่อาคารเนี้ยนะครับ ห้องไหนก็ได้นะเนี่ย ที่พักอยู่อาคารเนี้ย เอฟ ซี ท่านไหนที่พักอยู่อาคารเคหะบางพลี ตรงประตูทางออกเนี่ยเนี่ยประตูทางออกเนี่ยนะครับ ห้องไหนก็ได้ที่พักอยู่บริเวณนี้นะ ติดต่อผมหน่อยนะครับผมจะรบกวนติดกล้องวงจรปิดนะครับ ผมจะรบกวนเอากล้องวงจรติดเอาวงจรปิดไปติดแล้วก็ส่องลงมาบริเวณนี้นี่ส่องลงมาบริเวณนี้นะครับ เราไม่ได้ขัดขวางนะครับเราไม่ได้ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่แต่ผมอยากเห็น อยากเห็นวิธีการปฏิบัติหน้าที่ของหมวกทองสภ.บางเสาธง นะครับเนี่ยใครที่พักอยู่อาคารเนี้ยนะครับใครที่พักอยู่อาคารเนี้ย ติดต่อมาหาผมหน่อย นะ ผมจะรบกวนติดกล้องวงจรปิดสักหนึ่งตัวนะครับเนี่ยเอาเอาอาคารเนี้ยเพราะว่ามุม มุมที่มันส่องลงมาจากอาคารเนี่ยจะเห็นชัดเจนมากบริเวณนี้นะครับเนี่ย ขอห้องไหนก็ได้นี่เนี่ยห้องไหนก็ได้ที่อยู่บริเวณนี้นะครับเนี่ยอยู่บริเวณนี้ ขอความร่วมมือนะครับติดต่อผมมาหน่อยนะ ผมขอติดกล้องวงจรปิดเพื่อดูพฤติกรรม ของหมวกทองสภ.บางเสาธงว่าเขาทำอะไรกันบริเวณนี้ นะครับ เนาะ รบกวนด้วยละกันนะครับเราภาคประชาชน เราต้องช่วยกันสอดส่องดูแลบางคนบอกว่าไม่กล้าถ่ายไม่กล้าลงไปไลฟ์สดกลัวนะครับ อ่าไม่ต้องลงมาก็ได้ครับ เอาเป็นว่า ขอขอว่า พักอยู่ใน เคหะนี้นะครับเนี่ย พักอยู่ตึกนี้ตึกนี้ ถ้าเป็นตึกนี้ก็ได้นี่ตึกนี้ก็ได้สองฝั่งข้างทางเลยนะครับ เพราะประตูทางเข้าออกอยู่ตรงนี้แล้วเขาจะยืนดักอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาจะยืนดักอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะให้มาฉี่ในนี้นะครับนี่บริเวณที่ตรวจฉี่เขา ใครที่ดูไลฟ์สดผมอยู่หรือไลฟ์นี้นะครับมีพักอยู่อาคารนี้ หรืออาคารนี้นะครับติดต่อผมมาหน่อย นะ ผมจะรบกวนติดกล้องวงจรปิดสักหนึ่งตัวนะคงไม่เกะกะมากหรอกเนาะ ขอรบกวนติดกล้องวงจรปิดสักหนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะส่องลงมาบริเวณที่เขายืนดักตรงนี้นะ เราจะได้เอาภาพนี้ ไปเผยแพร่ ถึงวิธีการปฏิบัติหน้าที่นะครับว่ามันโปร่งใสตรวจสอบได้จริงไหมและ อ๋อนี่ มันมีกล้องอยู่ มันมีกล้องอยู่มีกล้องอยู่ ฮะ มีกล้องอยู่มีกล้องอยู่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ครับ เห็นไหม เนี่ย มีกล้องอยู่ โอ้กล้องตัวนี้ผมจะไปขอใครได้เนาะเนี่ยเนี่ยกล้องตัวเนี้ย กล้องจับไปได้พอดีครับจับไปมุมนี้พอดีเลยมุมที่ตำรวจยืนดักจับประชาชนเนี่ยเนี่ย กล้องบนหัวผมเนี่ย เนี่ยเนี่ยกล้องตัวเนี้ย พอดีเลย เออ น่าจะเป็นน่าจะเป็นกล้องของทางเคหะนะ เนี่ยกล้องตัวนี้น่าจะเป็นของทางเคหะนะครับ เราจะไปเราไปขอเขาเนี่ยเขาจะให้เราไหม <laughs> อ่าเอาเป็นว่าเอาเป็นว่านะครับ ใครที่เคยโดนตรวจโดนเรียกตรวจฉี่บริเวณเนี้ยนะครับแล้วทำเงินหล่นเออต้องบอกว่าทำเงินหล่นนะถ้าทำตามเงินหล่นไว้นะครับแจ้งข้อมูลมาที่ สมาคมนักรบด่านเถื่อนได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการ พาไปเอาเงินคืนพาไปแจ้งความเพื่อให้ตำรวจช่วยหาเงินคืนให้นะครับ ถ้าใครทำตังหล่นบริเวณนี้นะนี่ บริเวณเนี้ยถ้าใครทำทำตังหล่นบริเวณนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปแจ้งความที่สภ.บางเสาธงนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยติดตามหาเงินคืนให้เห็นไหม ตามนั้นนะครับ ส่วนกล้องตัวนี้น่าจะเห็นชัดเจนแหละนะครับนี่เนี่ยกล้องตัวนี้เห็นไหม
เสียไม่เสียไม่น่าจะเสียหรอก
เห็นชัดเจนนะครับน่าจะเห็นชัดเจนน่าจะเป็นของอ่าของเคหะบางพีนั่นแหละนะ แต่การการที่เราจะไปขอมันผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องยาก ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยถ้ามันมีเหตุอะไรเกิดขึ้นนะครับ ถ้ามันมีเหตุอะไรเกิดขึ้นกรณีที่โดนเรียกตรวจฉี่แล้วทำตังหล่นนะครับ ร้องเรียนมาที่เพจสมาคมนักรบด่านเถื่อนเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ ทำเลเหมาะไหมครับ ทำเลเหมาะมาก เป็นป่าทั้งนั้นเลยข้างหลังนะครับ ยืนดักแล้วก็พาเรียกเขาไปตรวจฉี่ข้างข้างหนองข้างคลอง บรรยากาศดีมากอ่ะ ใครที่ติดตามไลฟ์สดผมอยู่นะครับก็รบกวนหน่อยนะ ผมว่าเอากล้องวงจรปิดของเรานี่สะดวกสบายสุดแหละนี่ อาคารเนี้ยเนี่ยใครที่อยู่อาคารเนี้ยนะครับ ถ้าถ้าพักอาศัยอยู่ในอาคารนี้นะครับรบกวนติดต่อผมหน่อย ขอรบกวนติดกล้องวงจรปิดสักหนึ่งตัว
เราซื้อคำออกเยอะ
นะครับขอรบกวนติดกล้องวงจรปิดสักหนึ่งตัวนะครับ เพื่อเอาไว้ส่องเวลาที่มีการยืนดักตรวจต้องเรียกครับว่ายืนดักตรวจนะ ยืนดักตรวจ เราจะดูว่าวิธีการทำงานหรือวิธีการยืนดักของเขาถูกต้องหรือไม่นะครับ เนี่ย อันนี้เป็นถนนเส้นทางลัดไปขี่ได้เฉพาะมอเตอร์ไซค์ครับ ขี่ได้เฉพาะมอเตอร์ไซค์ลัดออกไปนู่นเห็นไหม ถ้าสงสัยใครก็จะเรียกเข้าไปตรวจฉี่นู่นในป่านู่น เห็นไหมครับ
ในป่าไม่มีกล้อง
เนี่ย ตรงนู้นเป็นป่านะครับเป็นป่าแล้วแล้วมันไม่มีบ้านคนอะรอบข้างนะครับ ไอคนที่มองมาจากตรงนี้ก็จะไม่เห็นเพราะมันมีป่าบังไว้นะครับแต่ถ้าเกิดเราติดติดกล้องวงจรปิดมุมเนี้ยมันสามารถซูมลงมาตรงนี้ได้เนี่ยสามารถซูมลงมาตรงนี้ได้นะครับ รถมอเตอร์ไซค์เขาก็จะจอดไว้ตรงนี้แหละจอดตรงนี้คันนึง จอดไว้ตรงนี้คันนึงคันนึงเนี่ยก็จอดตรงนี้คันนึงนะครับเอาไว้ไล่เวลาคนหลบหนี นะ โอเควันนี้เรามาลงพื้นที่ตรวจสอบให้แล้วนะครับว่าทำเลเหมาะมากนะครับ ทำเลในการตั้งเหมาะมากไม่มีอะไรเหมาะไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ เป็นป่าแล้วก็ ผู้คนสัญจรเยอะแล้วหลักๆก็คือมอเตอร์ไซค์ทั้งนั้นนะครับ สะดวกสบายง่ายจะเรียกกี่คันก็ได้นะครับ จะเรียกใครจอดก็ได้นะ ก็ฝากท่านผู้กำกับสภ.บางเสาธงด้วยละกันนะครับ การที่ลูกน้องมายืนดักตรวจฉี่ประชาชน ไอสถานที่แบบเนี้ยมันเหมาะสมหรือไม่ มันเป็นไปตามคำสั่งที่ท่านสั่งหรือไม่นะครับและสามารถตรวจสอบได้หรือไม่ว่าการที่ลูกน้องมาปฏิบัติแบบเนี้ย เนี่ยนะครับลูกน้องท่านได้ทำตามคำสั่ง และ ทำตามระเบียบ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาให้ปฏิบัติหรือไม่นะครับ โอเคนะฮะ วันนี้เราลงพื้นที่ตรวจสอบให้แล้ว ก็ ใครที่ดูไลฟ์สดผมอยู่วันนี้นะ ถ้าท่านเจอถ้าท่านอาศัยอยู่ณบริเวณนี้ ก็ติดต่อติดต่อมาที่เพจนักรบด่านเถื่อนเราติดต่อมาหาผมก็ได้ ติดต่อไปที่น้องมานะก็ได้นะครับเพจเคลื่อนที่เร็วนักรบด่านเถื่อน เดี๋ยววันหลัง เราจะมาแอบซุ่ม วันหลังนะ เราจะมาแอบซุ่มดู ว่าเวลาเขาปฏิบัติหน้าที่เขาทำกันอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้เราคิดเราก็ตั้งเป้าไว้แหละว่าเออมาเราต้องเจอแต่ไม่เจอเนาะ โอเคขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ